สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาธาดา ภัควีรภัทร ครูโรงเรียนตากพิทยาคม ได้ใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในหัวข้อเรื่องพฤติกรรมการบริโภค ในรายวิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยได้ใช้นวัตกรรมด้านการเรียนการสอน ในเรื่องของการเรียนรู้ร่วมกันผ่านกระบวนการกลุ่มดังนี้ ผู้สอนได้ให้ผู้เรียนได้มีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ของตนเองในการจัดกิจกรรม โดยเริ่มจากคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้สังเกต สงสัย กระตุ้นความสนใจ ตระหนักในปัญหา โดยให้นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการบริโภคที่ไม่เหมาะสม และถามนักเรียนว่าจากคลิปวิดีโอนี้มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น นักเรียนคิดว่าปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากสาเหตุใด และนักเรียนมีวิธีการใดในการเลือกซื้อสินค้าที่จะไม่ก่อให้เกิดภาระหนี้สิน หลังจากนั้นผู้สอน ได้นำสินค้า มาให้นักเรียนเลือกซื้อสินค้าในฐานะที่ตนเองเป็นผู้บริโภค โดยยึดหลักในเรื่องของการบริโภคที่ดี ในขณะเดียวกันผู้สอนสร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วม และการเจรจาโต้ตอบที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างผู้สอนและผู้เรียน หลังจากนั้นให้ผู้เรียนได้จัดกลุ่มคละกันตามความสามารถ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และส่งตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยมีเพื่อนและครูผู้สอนร่วมกันอภิปราย เพื่อพัฒนาผลงานของผู้เรียน และให้ผู้เรียนได้เผยแพร่ผลงานของตนเอง โดยการจัดนิทรรศการในห้องเรียน ซึ่งเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนนี้ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการอ่าน การเขียน การโต้ตอบ และการวิเคราะห์ปัญหา อีกทั้งได้ให้ผู้เรียนได้ฝึกการใช้ในเรื่องของการคิดขั้นสูง ได้แก่ในทักษะการวิเคราะห์ และการประเมินค่าของตนเองในการเลือกซื้อสินค้าอีกด้วย ซึ่งผลของการจัดการเรียนรู้พบว่าผู้เรียนเข้าใจในเรื่องของหลักการบริโภคที่ดี และสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริง และผู้เรียน ก็มีความกระตือรือร้น ในการทำกิจกรรมในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้า และกิจกรรมในเรื่องของการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นระหว่างผู้เรียนและผู้สอนส่งผลให้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงค่ะ
หน้ากากห่วงใยใส่ใจคุณ ประโยชน์สามารถใส่ป้องกันโรคโควิด-19 ได้ และโรคระบาดอื่น เช่นไข้หวัด ก็ประมาณว่าโรคระบาดที่แพร่กระจายอยู่ตามอากาศนะคะ ความประหยัดก็คือราคาแมสที่เลือกเนี่ย ราคาไม่สูงเกินรายได้ของเราค่ะ และยังราคาถูกอีกด้วย และมันเป็นแมสผ้าที่สามารถนำไปซักและเอามาใช้ใหม่ได้ค่ะ ความจำเป็นในปัจจุบันนั้นคือเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้เราเนี่ยจะต้อง ใส่แมสค่ะ เพื่อป้องกัน ปัจจัยสำคัญที่ มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ คือปัจจุบันได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นทำให้เราต้องมีการป้องกันจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ จึงต้องมีการใส่แมสเพื่อป้องกัน แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ
ไปวิเคราะห์ของตนเองในวันนี้แหละนะคะกับนำมาส่งมาเป็น กระดาษนะคะ กระดาษ100ปอนด์ A4 ออกแบบได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ เพื่อที่จะติดนำเสนอผลงานในห้องเรียนนะคะโอเคนะ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ